สวัสดีค่ะ ก็คลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ดวงนะคะของท่านที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะคะแล้วก็เจ้าของคลิปนี้นะคะก็คือท่านที่เกิดในวันจันทร์นั่นเองนะคะก็ ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่าการพยากรณ์ดวงแบบนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ดวงแบบ general reading นะคะเป็นการพยากรณ์แบบภาพรวมองค์รวมนะคะไม่ได้เจาะจงดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นปกตินะคะแล้วก็ตัวของคุณเองนะคะเป็นผู้กำหนดชะตาของคุณเองนะคะไม่ใช่ไพ่ของอาจารย์เป็นผู้กำหนดชะตาของคุณเองซะทั้งหมดนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะแล้วก็ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะรับชมรับฟังเพื่อเป็น guideline นะคะประกอบการตัดสินใจของคุณก็แล้วกันนะคะก็เริ่มกันเลยค่ะนะคะพยากรณ์ดวงนะคะวันนี้ที่พยากรณ์ก็คือวันที่สิบห้าสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นั่นเองนะคะก็สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ในช่วงนี้เลยนะคะสัปดาห์นี้เลยนะคะก็ กำลังที่จะปรับดีขึ้นนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะอะไรที่คุณแบบว่าที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันแบบติดติดขัดขัดมานะคะติดขัดมาบ้างอะนะคะมันจะเริ่มดีขึ้นมันจะเริ่มปรับนะคะจะเริ่มปรับ ดีขึ้นนะคะในช่วงสัปดาห์หน้านะคะก็ตั้งแต่วันจันทร์ที่สิบหกไปเลยนะคะสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบประมาณนี้นะคะมันอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะคะจะเริ่มปรับตัวดีขึ้นนะคะเนาะอะไรที่มันแบบติดๆอะไรพวกนี้ก็จะเริ่มแบบดีขึ้นละนะคะเริ่มแบบเขายังชั่วมากขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ดวงของท่านที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยก็ยังจะมีนะคะหน้าไพ่เนี่ยขึ้นมาเกี่ยวกับในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์อนุเคราะห์เมตตานะคะให้ความช่วยเหลือคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะในช่วงสัปดาห์หน้านะคะก็คือตั้งแต่วันที่สิบหกไปจนถึงยี่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่กันเลยนะคะทีนี้ค่ะคนวันจันทร์เนี่ยก็คงต้องมีเรื่องเตือนสักนิดหนึ่งนะคะก็ให้ระวังหน่อยละกันช่วงนี้ระวังจะมีปากเสียงกับคนใกล้ตัวคนรอบตัวนะคะเนาะ มีเรื่องงัดข้อมีเรื่องย้อนแย้งนะคะเรื่องไม่เป็นเรื่องนี่แหละนะคะอาจจะมีในเรื่องของอารมณ์การหัวร้อนใส่กันนะคะตัวคุณเองเนี่ยอาจจะไปหัวร้อนไปใส่อารมณ์มาแบบกระแทกแดกดันกับคำพูดของคนรอบข้างก็เป็นไม่ได้หรือคนรอบข้างคนใกล้ตัวคุณนั่นแหละนะคะใช้อารมณ์แบบเนี้ยนะคะกับคุณเนาะมันมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรมากนะแต่ก็สู้แบบว่าไม่มีปากเสียงจะดีสักกว่านะคะก็พยายามแบบระงับอารมณ์หน่อยแล้วกันนะสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ในช่วงสัปดาห์ สัปดาห์หน้านะคะก็ตั้งแต่วันที่สิบหกถึงยี่สิบสิงหานี่แหละนะคะเนาะมันจะมีในเรื่องแบบประมาณแบบหัวร้อนอะนะคะหัวร้อน อารมณ์ร้อนใส่กันประมาณนี้นะคะเพราะว่าเส้นดวงเนี่ยนะคะมันตกอะค่ะเกี่ยวกับในช่วงวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ สิงหาคมเนี้ยนะคะหรือช่วงนี้กำลังเป็นอยู่เลยหรือเปล่านะคะก็คือตั้งแต่วันเมื่อวานนี้คือวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นี้เลยก็ได้ สิบสี่ สิบห้าเนี้ยเป็นต้นไปเลยเนี่ยนะคะคนวันจันทร์เนี่ยเส้นดวงเนี่ยตกเกี่ยวกับในเรื่องของอารมณ์นะคะหัวร้อนได้ง่ายเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ คงที่ต้องบอกว่าให้ระวังนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการโดนเข้าใจผิดต่างๆนานานะคะสำหรับทีมที่เกิดวันจันทร์นะคะอาจจะมีในเรื่องของการโดนเข้าใจผิดนะคะเอ่อคุณไม่ได้พูดแบบนั้นคุณไม่ได้ทำแบบนั้นแต่มีความรู้สึกแบบว่า คือโดนเข้าใจผิดอะทั้งๆที่เราไม่ได้ทำตรูไม่ได้ทำนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปแต่คุณจะเจอแน่นอนนะคะแล้วก็ระวังเรื่องอารมณ์มากๆการฟาดงวงฟาดงาการหัวร้อนการที่แบบลูกเต้านะคะก็โดนคนรอบตัวสามีนะคะสัตว์เลี้ยงในบ้านคุณจะแบบมีอารมณ์วีนเหวี่ยงใส่เลยในช่วงนี้เลยประมาณนี้นะคะเนาะแต่แต่ก็ ไม่ค่อยร้ายแรงมากอะค่ะคนวันจันทร์นะคะก็เส้นดวงก็แบบกลางๆนะคะแถมยังจะค่อยๆปรับตัวดีขึ้นอีกต่างหากด้วยนะคะแต่ก็ พูดถึงเรื่องของสุขภาพนะคะท่านที่เกิดวันจันทร์เนี่ยระวังในเรื่องของต่อมทอนซิลอักเสบนะคุณนะคะเจ็บคอนะคะระบบทางเดินหายใจ มีปัญหานะคะเริ่มเจ็บๆคอละอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เกี่ยวกับการระบบทางเดินหายใจเริ่มมีปัญหาแล้วนะคะระบบลำไส้มีปัญหาเนาะท้องเสียท้องอืดถ่ายไม่สุดประมาณนี้นะคะแล้วก็มีความรู้สึกแบบจุกแน่นด้วยนะนะคะต้องระวังตรงนี้นิดนึงระวังในเรื่องของการทานอาหารไม่เป็นเวลานะคะแล้วก็การทานอาหารรสจัดการเคี้ยวไม่ละเอียดนะสำหรับคนวันจันทร์นะในช่วงนี้ นะคะส่วนในเรื่องของดวงโชคลาภนะคะ <laughs> คงต้องบอกเลยนะดวงดวงโชคลาภของท่านที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยไม่ค่อยเด่นนะช่วงนี้นะจ๊ะไม่ค่อยเด่นพยายามแบบไม่ซื้อดีที่สุดหรือซื้อน้อยๆดีกว่านะเพราะว่าเส้นดวงโชคลาภเนี่ยมันแบบมองเห็นแบบเส้นเบาบางมากเลยอะไรอย่างนี้นะคะเนาะ แล้วก็ ทีนี้ค่ะคนวันจันทร์เนี่ยนะคะหน้าไพ่เนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่ทานบารมีนะคะไพ่เทวดากับไพ่ทานบารมีเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านที่เกิดวันจันทร์เนี่ยเด่นมากๆเลยเกี่ยวกับในเรื่องของการทำบุญกุศลการทำทานบารมีในช่วงนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการช่วยเหลือคนเฒ่าคนแก่หรือการช่วยเหลือสัตว์พิการสัตว์ที่ด้อยโอกาสพวกนี้เนี่ยนะคะพอคุณทำปุ๊บเนี่ย อำนาจแห่งบุญกุศลหรือว่าผลบุญตรงนี้มันจะส่งผลดีต่อคุณแบบทันใจกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์เนาะนะคะเรียบร้อยค่ะ สวัสดีค่ะ